สบายดีทุกคนคอยซือกีสภัยตงตรงเดอมืันนี้สิพามาเบิ่งววาซุเปอร์มาเก็อยูนีนเนาะค่ะเจ้าขายอย่างแน่แต่ว่าเขากลับเป็นขาวขาวเนาะคันละหลายกับโบได้เพราะว่าลูกไซร์หลากะนอนอยู่เือนนั่นนะพอดีเขามาหับเอื้อเพินกัเลยว่าเวะน้อยนึงเขาก็สิพามาเบิ่งก็ขายประมาณนี้ส่วนแรกก็ขายของฝากอันนี้เป็นของฝากแถวบ้านเขาก็จะขายหลายเนาะ้านขายแบบเครื่องซีนแถวบ้านเขาน่ะเป็นเกือบร้อย้านพันตีพอเพิ่นขาย ขายเครื่องแห้งที่ว่าเป็นของฝากนี่พวกปลาแหงปลาเมือกพ่อปลาบอกระเพาะปลาโบหูสโลกสลามเพิ่นจะมีเบิดเนาะแล้วก็พวกกันเครื่องยาค่ะเจ้าบบเครื่องสมุนไพรกับเจ้าบบตุนน้งเกียงอันนี้เป็นเครื่องฝากเนาะเป็นนั้นพวกกันแบบว่าแถวนี้คเท่าเฮ็ดเองอะไรแ,แบบว่าของแข็งกวงตุ้งเนาะมันก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้กับพวกปลาบอก่กับพวกป่าอยู่พี่นี่แพงสุดๆเลยเพราะว่ามันก็มีของป่าหลายชนิดอย่างนีนะแต่ว่าเพื่อนก็มาก,กินเพื่อนเอามาต้มน้ําซุปบำรุงเลือดบำรุงยางอันนี้ก็เป็นหูสลามที่เขาเห็นอยู่นี่ก็เป็นคลิปมันแต่ส่วนใหญ่ช่วงไปโดอกมันเพื่อนจะเอามาต้มหลายต้มน้ําซุปอันนี้ก็เป็นฮากไม้เทียนแบบเพีดน้ำบวกน้ำหวานนะนะ รูเขามานี่สลายเพิ่สร้างเป็นรูขายนี่ร้ายขนมบ้านเพิ่นก็พานางยางหลบมานางก็เห็นสุกเกลดนางก็อยากได้บวกแม่ซื้อให้ก็ซื้อให้เพิ่นพอว่มามาเมื่อนี้เขาบกไดมาซื้อยังไรเนาะเขาก็มาซื้อบักไม้หน่อยนึงเมื่อให้ลูกกินอย่างนี้นะพะว่าเพิ่นก็อยากมาทุกมือ้อทุกมื้อเขาก็เลยได้มาซื้อทุกมือ้อเดี๋ยวเขาก็เอาสุกเกลดให้เนะพิ่นแล้ว ซูเปอร์มา่ก็ตที่เขามานีน้อยเนาะตัวนี้กับปได้ใหญ่หลายปันไดเพราะว่าคนแถวบ้านเฮาเนาะพูเท่าปูเกเพิ่นก็นิยมไปตลาดหลายคนมานีเพราะว่าตลาดมันก็จะแบบเครื่องสดอยู่แต่ว่าอันนี้เครื่องิันก็สุดอยู่ได้ที่เห็นยู่นี่ก็เป็นพวกซาดอกไม้สาดอกไม้เนาะเพิ่นก็วางขายบบมีเขาอยากได้เขาได้เขาก็ไปสั่งเอาหรือว่าเขาสิเอาตัวเป็นทงที่พิ่นท็ดเลยจะมี อันนี้ก็เป็นประเภทบักทัวบางอย่างโบมักอันโูนีโบแล้วก็เข้าสารตัวไปก็เป็นแป้งเนาะแต่ว่าบ้านเพื่นนสกิวนี่มีหลายแบบท้ๆเทศเอมันพวกมักสกิวนี่โอ้ยคือสิถึงใจคักเนาะอันที่เขามาเห็นนี่ก็เป็นบักกล้วยเนาะบ้านเพื่นบักกล้วยนี่มันจะขายเป็นเครื่องโูเนาะจะสั่งโขูขายบ้านเขาขายเป็นหวีน่บอกอยู่เพิ่นจะสั่งโลขายเครื่องโลก็อยู่ประมาณ สิบหกสิบเจ็ดพันเนาะอันนี้ก็เป็นป่าสูรเพ็่นกันลอยนะ้านย่ยงนีแหละส่วนหลายบ้านเขาก็จะเห็นเป็นตูเ้เกี้ยวอย่างซี้ขายแบบว่าให้มันสูทแล้วใครอยากได้ก็มาตักเอาอย่างสี้นะแต่ว่าคันเป็นหน้าเดินุกเดินเจ็ดเนี่ยเพื่อนแห้งเอาเข้าลายก็นี่อันนี้ยังหน่อยได้นี่นะเพิ่นเอาเข้าลายก็นี่ล้วก็ลายแบบลายซาัดหอยนี้เพื่อนเอาเข้าประจําอยู่แล้วหอยกจะปรามานี้แหละ อันนี้ก็เป็นปลาปลาในบ้านเขาก็มีก้างลายหลายปลานิ้นก็มีแต่ว่าเพลินกับโบนิยมกินปันใดน,นะอันนี้ก็เป็นปลาเมือกโบปลาปลาลายปลาใ้เขาก็โบฮูซื้อปลาในปันใดเพราะว่าเขาก็บักกินปันใดน,นะนี่เขาก็มาพอดีโยเจิ้นอ่าปัวนะเนกเพลินกับเหฮดวิยาคุนีฮะนะมือเขามาในพายุเข,ข่าแบบคล้ายๆพายุเข,ข่าในฝนนี่หนาวเทเนาว่า หมอกจนคืมขี้รถนะจนปิวเซซ้ายเสขวาัจนได้จึงรถด,ดีดีความวาลุมแหงทเทแหงว่า